คลิปนี้นะฮะเราจะมาแบบสบายๆนะครับมาดูซิว่าเอ๊ะคนไทยเนี่ยหรือว่าความน่ารักของคนที่ภาษาอังกฤษแบบไม่ค่อยถูกต้องนะฮะเขาอาจจะเขียนป้ายต่างๆ หรือว่าซอยทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ครูดิวนะครับมีป้ายมาหลายป้ายเลยค่ะ แล้วก็เรามาสังเกตนะคะว่ามันผิดตรงไหนเนาะเอาแบบมาช่วยกัน react นะคะ แล้วก็เราจะแก้ให้ถูกต้องค่ะว่าจะแก้ยังไงให้ฝรั่งอ่านแล้วเข้าใจ โอเคไหมคะเออเนาะเดี๋ยวครูดิวนะจะมีตัวของภาพให้เรานะคะ แล้วก็มาดูซิว่ามันผิดตรงไหน และจะแก้ไขมันถูกต้องเนี่ยต้องเขียนยังไงค่ะ ก่อนไปดูภาพแรกนะคะนักเรียนค่ะ อย่าลืมนะเหมือนเดิมค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับครูดิวนะคะ จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเพจครูดิว English Official Page นี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มที่ภาพแรกกันค่ะ นี่เป็นภาพอะไรอ่ะเธอนะคะ เป็นภาพแบบอยู่ตลาดใช่ไหมคะคล้ายๆกับอยู่หน้าร้านเนาะแล้วก็มีคำว่ามะม่วงหมดค่ะโอ้ยตรงมากทุกคนค่ะ เขียนว่า mango finish นะคะโอ้เธอเดี๋ยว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 นี่เกิดเปิด Google ใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็แปลตรงๆเลยใช่ไหมคะคำว่าหมดของบ้านเราเนี่ยมันคือ finish ใช่ไหมคะคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ finish คำนี้เนี่ยมันแปลว่าเสร็จนะ หรือแปลแบบเราทำธุระเสร็จแล้ว มักจะใช้กับ action ว่ามันเสร็จแล้วทำเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะคะ ถึงใช้คำว่า finish ค่ะ แต่คำว่าหมดเนี่ยมันคือแบบปริมาณมันไม่เหลือแล้วเนี่ยแหละค่ะถูกปะมะม่วงหมดเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่า mango finish แบบนี้แน่นอนนะคะ แต่เราจะลองแต่งให้ถูกต้องสิว่าถ้าของมันหมดนะ เราไม่ได้ใช้คำที่แบบคลาสสิกมากค่ะ อะไรก็แล้วแต่มันหมดไปเนี่ย ให้ใช้คำว่า sold out sold out นะคะ sold out นะคะคำว่า sold เป็นช่อง สาม แปลว่าถูกขายนะคะ out แปลว่าหมดนั่นเองค่ะคือ sold out ก็คือถูกขายจนหมดค่ะ บางทีใช้คำว่า sold out แค่นี้ก็พอนะคะฝรั่งเข้าใจว่าแปะอันไหนคืออันนั้นหมด แต่ถ้าอยากขยายความว่า เฮ้ยแกมะม่วงหมดแล้วนะ ต้องคำว่า mango ให้ได้เนี่ย ให้แต่งว่า mangoes are sold out mangoes are sold out อย่างเงี้ยฝรั่งจะเข้าใจมากกว่าค่ะ ภาพต่อมาค่ะ โอ้ย <laughs> เป็นภาพของมีเสานะคะ แล้วก็มีคำว่าป้ายบอกว่าระวังเสาค่ะ โอ้นักเรียนค่ะ <laughs> อันนี้คือประหลาดมากเธอคำว่าระวังเนี่ยเขาน่าจะเปิด Google ระวังนี่คำว่า beware ถูกไหมฮะคำว่าเสาเนี่ยมีรอเรือการันต์นะฮะแต่ว่าภาษาไทยก็ไปเรื่อยเลยเนาะเสาคำนี้ค่ะไม่ใช่ Saturday นี่คือ beware Saturday อืมตรงมากนั่นเลยค่ะ จริงๆเนี่ยคำว่าระวังนะฮะเราใช้คำว่า beware เนี่ยไม่ผิดเลยนะฮะแต่ว่าคำว่าเสาเนี่ย Saturday มันเกินที่จะรับได้นั่นเลยค่ะคำว่าเสาไฟเนี่ยเราใช้คำว่า pole pole P O L E pole นะฮะ ถ้าใช้คำง่ายๆเนี่ยคำว่าระวังทุกอย่างนะฮะ beware อาจจะดูทางการไปหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ใช้ได้นะคำว่า beware แต่ต้องมีคำว่า of ตามหลังค่ะ beware of the pole beware of the pole หรือถ้าขี้เกียจใช้คำทางการเกินไปเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนคำว่าระวังนะฮะ เป็นคำว่า mind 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 M I N D แปลว่าใส่ใจนะคือ mind the pole mind the pole แปลว่าระวังเสาฝรั่งเห็นปุ๊บเขาจะเดินหลีกหนีทันทีค่ะ ไม่ชนเสาแน่นอนค่ะ เปลี่ยนเป็นสองคำนี้นะคะ ภาพต่อมาค่ะคือแบบอุ้ยนะคะเธอคำที่มันคลาสสิกมากคือเขียนสลับกันยิ่งกว่าคำว่า mouth และคำว่า month ค่ะ ค่อนข้างจะคล้ายกันนะจ๊ะมี th เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มี m นำหน้าเหมือนกันค่ะคำว่า mouth ซึ่งดูจากในภาพนะคะเอ่อ penalty แปลว่าบทลงโทษนะจ๊ะเนาะแล้วก็บอกว่า หก เดือนนะหกเดือนเนี่ย มันไม่ใช่ six mouths นะคะนั่นคือ หก ปากค่ะ โอ้น่ากลัวมากนะคะแต่ถ้าเป็น หก เดือนใช้คำว่า six months six months นะคะก็คือเป็น M O U N T H S นะคะก็ใส่ตัว S กันไปด้วยเพราะหกเดือนก็เกิน หนึ่ง เดือนใส่ตัว S เป็นพหูพจน์ให้ครูดิวด้วยนะคะ เป็น six months ไม่ใช่ six months แบบนี้ค่ะนักเรียนค่ะเสริมนิดนึงค่ะคำว่า imprisonment เนี่ยคำนี้คือการโดนจับเข้าคุกนะคะซึ่งใช้คำถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าคำว่า fine เนี่ยเสริมให้เธอนะ อย่าคิดว่าแปลว่าสบายดีไม่ใช่นะคะคำว่า fine เป็นคำนามมันแปลว่าค่าปรับค่ะทำผิดก็ต้องจ่าย fine แบบนี้เข้าใจไหมคะ มาต่อกับภาพนี้ค่ะคำว่าผลักนะคะเขาใช้คำว่า vegetable ใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะนักเรียนค่ะ vegetable มันแปลว่า ผักไม่มีลอลิงนั่นเลยค่ะ ตายแล้วนะคะภาษาไทยก็เหมือนจะไม่แปลไม่ตรง ไม่ควรจะแปลคำนี้ด้วยซ้ำนะคะเพราะมันไม่ใช่คำเดียวกันเลยค่ะคำว่าผลักเนี่ยไม่ใช่คำว่า vegetable แต่ใช้คำว่า push push นะคะคำว่า push คำนี้แปลว่าผลักไปข้างหน้า ตรงข้ามกับข้างข้างสีน้ำเงินที่แปลว่า ดึงค่ะ ดึงเนี่ยคือดึงเข้าหาตัวใช้คำว่า pull pull นะคะก็ push and pull โอเคไหมฮะ ไม่ใช่ vegetable and pull แบบนี้นะคะเธอ ต่อมาภาพนี้คือรับไม่ได้เลยนั่นเองค่ะคำว่าประตูหนีไฟค่ะ ประตูคือ the door นะคะคำว่าหนีเปิดดีคือคำว่า flee ค่ะ และคำว่า the fire แปลว่าอ๋อก็คือไฟนะคะครูขอชมคนนี้หน่อยนะ เพราะว่าเวลาเขาเขียนเนี่ยเขารู้ว่าประตูบานเดียวนะคะ flee ต้องเติม s ด้วยนะคะโอ๊ย ปรบมือให้ค่ะว่าถูก grammar ที่สุดนะคะไม่แก้ไม่ติดเลย เรื่อง grammar ของน้องคนนี้ที่เขียนป้ายนี้นะคะแต่ติดที่คำศัพท์อย่างเดียวทุกคำค่ะนั่นเลยค่ะนะคะเนาะไม่ถูกต้องเลยนะคะฝรั่งงงมากคำว่าประตูหนีไฟเนี่ยฝรั่งเขาใช้อยู่คำเดียวค่ะคำว่า fire exit fire exit นะเป็นคำที่มาตรฐานสุดละแปลเลยค่ะ fire exit คือทางออกเพื่อจะหนีไฟง่ายๆนั่นเองค่ะถูกป่ะหรือบางที่ก็จะเขียนว่า emergency exit ก็ออกเป็นทางฉุกเฉินก็ได้เหมือนกันนะคะแต่คำว่าห้ามเข้าเนี่ยอันนี้ก็ครูดิวไม่ติดนะคะคำว่าห้ามเข้าเนี่ยสามารถใช้คำว่า no entry ก็ได้นะคะ no entry แปลว่าห้ามเข้า หรือบางทีเนี่ยถ้าเป็นห้ามเข้าแบบว่าห้ามเข้าสถานที่แล้วกันเนาะนะคะครูถามอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่า no trespassing No trespassing ค่ะคำนี้เนี่ยชอบติดอยู่ตรงหน้าประตูบ้างนะคะหรือว่าหน้าที่เป็นรั้วนะคะที่กั้นว่าไม่ให้เข้าพื้นที่เนี่ย no trespassing แปลว่าห้ามเข้าหรือว่าห้ามผ่าน แดนตรงนี้ออกไปข้างในค่ะไม่งั้นจะโดนเรียกตำรวจจับนะคะเออนะคะเพราะเนี่ยคำว่าทางหนีไฟคือ fire exit ไม่ใช่ the door flees the fire แบบนี้นะคะอันนี้ไม่ได้เลยค่ะนักเรียนค่ะนะคะอ้าวไปต่อที่คำถัดไปค่ะคำนี้ห้ามผู้หญิงขึ้น อันนี้ไม่ไหวนะคะเป็นเลยครับเป็น no more women นะครับคืออุ้ยเธอนี่ต้องชมเขานะเขาเขียนถูกมากคือคำว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเหมาหรือว่าเป็นหลายคนค่ะก็เลยเป็นคำว่า women นะคะซึ่งก็คงจะถูกต้องแต่ว่าคำว่าห้ามนะที่เป็นห้ามคนเนี่ยหรือห้ามปลาไม่ให้เข้ามาเนี่ยเรามักจะเกี่ยวกับคำว่า allowed allow นะซึ่งแปลว่าอนุญาตให้เข้าโอเคไหมฮะตรงนี้เนี่ยใช้คำว่า allow กับทุกอย่างเลยเช่นผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กก็แล้วแต่เนี่ยใช้คำว่า allow เข้ามาได้ค่ะเขาจะรู้เองว่ามันคือการไม่ให้เข้าไปหรือไม่ให้มีอยู่ในสถานที่นี้นี้นะครับเพราะเนี่ยคำว่าห้ามผู้หญิงขึ้นเนี่ยพูดได้ว่า women not allowed women not allowed แบบนี้ค่ะ allow เติม ed ด้วยนะคะแปลว่าไม่ถูกอนุญาตนั่นเองค่ะใช้คำว่า no women allowed no women allowed ก็ได้ค่ะ no women นะคะแปลว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนนะคะ allow คำนี้เนี่ยเป็น ed เป็น verb ช่องสามไม่ใช่ช่องสองนะเป็นช่องสามย้ำอีกทีนะคะเพราะว่ามันย่อมาจากคำว่า no women are allowed in this in this place อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แปลว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนถูกอนุญาตให้เข้ามาในสถานที่นี้นะคะก็เลยเขียนเป็นป้ายสั้นๆว่า no women allowed ได้ค่ะหรือบางทีนะเราใช้คำตรงข้ามได้ค่ะแปะหน้าพื้นที่ได้นะคะใช้คำว่า restricted to men only restricted to men only แปลว่าพื้นที่นี้เนี่ยถูกจำกัดให้เฉพาะผู้ชายที่สามารถเข้าได้เท่านั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะจะเป็นป้ายไหนก็แล้วแต่ก็ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะคะและป้ายสุดท้ายค่ะคือป้ายนี้นะคะเตรียมคืนบัตรจอดรถด้วยค่ะนะคะซึ่งเขาใช้คำว่า prepare a night parking card นะคะอ่า <laughs> คือตอนแรกพยายามคิดว่าคำว่า night มาจากไหนคือกลางคืนอ๋อมาจากคำว่าคืนนั่นเองค่ะนะฮะก็อันนี้ <laughs> อันนี้คืออะไรเธอไม่ได้เลยนั่นเลยค่ะนะครับคำว่า prepare นะฮะคือมันคือเตรียมถูกป่ะ a night นะก็คือคืนนะคะบัตรจอดรถคือ parking card ค่ะจริงๆป้ายภาษาไทยป้ายนี้เนี่ยเขาใช้คำฟุ่มเฟือยนะคะภาษาไทยเนาะคือก็แค่ เตรียมบัตรจอดรถแค่นั้นพอค่ะ ไม่ต้องคืนก็ได้นะคะ แค่นี้ฝรั่งก็เข้าใจหรือคนไทยก็เข้าใจเหมือนกันค่ะ หรือว่ากรุณาคืนบัตรจอดรถเนี่ยก็เตรียมคืนมันก็คือมันแบบมันมันมันซ้ำซ้อนนี่เลยค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถใช้คำง่ายๆ ไม่ต้องมีคำว่า nice มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ง่ายๆว่ากรุณาคืนบัตรจอดรถด้วยค่ะ ใช้คำว่า please return your parking card please return your parking card หรือใช้คำว่า prepare your parking card for return prepare your parking card for return แค่นี้ก็เข้าใจเหมือนกันค่ะ หรือบางทีบางจุดนะ ยังไม่ถึงจุดคืนบัตรเนี่ย เขาอาจจะเขียนล่วงหน้าว่า parking card return ahead parking card return ahead ค่ะ ก็คือจะมีจุดที่เราสามารถคืนบัตรเนี่ยอยู่ข้างหน้าตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้เองค่ะว่าต้องรีบคืนบัตรจอดรถ เพราะว่าจะถึงข้างหน้าแล้วนะคะนักเรียนค่ะ และนี่คือ react ของครูดิวที่มีต่อป้ายที่แบบเขียนภาษาอังกฤษแบบว่าคนไทยอาจจะเข้าใจนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลยค่ะวันนี้นักเรียนข่าววันหลังนะ ถ้าจะทำป้ายเนี่ยแนะนำค่ะ อย่าใช้ Google แปลเด็ดขาดนะฮะพยายามดูที่บริบทว่าต้องการให้ทำอะไรกันแน่ แล้วแปลให้ฝรั่งเข้าใจตรงๆดีกว่าค่ะอ่ะใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ความรู้แล้วก็ได้คำศัพท์ไปเยอะมากๆค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่าง คลิปนี้ให้ครูดิวได้ตามอ่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครอยากให้ครูดิวนะทำคอนเทนต์อื่นๆนะที่เราอยากได้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำครูดิวได้เลย รับรองครูดิวจะตามอ่านไปทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเพจครูดิว English Official เพจนี้ด้วยนะคะ จะขอบคุณแล้วก็รักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ See you in the next one. Bye bye. นี่เกิดเปิด Google ใช่ไหมคะเนี่ยแล้วก็แปลตรงๆเลยใช่ไหมคะคำว่าหมดของบ้านเราเนี่ยมันคือ finish ใช่ไหมคะคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ finish คำนี้เนี่ยมันแปลว่าเสร็จนะ หรือแปลแบบเราทำธุระเสร็จแล้ว มักจะใช้กับ action
Open Durian. Yay!